กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมบรรจงสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน536 บาทกับเกม Lucky Neko นะโอ้โหเกมแมวขวัญใจของใครหลายๆคนนั่นเองนะไม่ค่อยได้เล่นแมวนานแล้วนะมา วันนี้เราจะมา step เดิมนะไล่ bet กันที่ทุนน้อยมา เฮ้ย มาวายมาตั้งแต่ดอกแรกแล้วยังไง10ช่องแรกเฮ้ยโอ้โหดู3 scatter เฮ้ยหยามหน้าหยามใจตั้งแต่ดอกแรกเลยวะ แม่แล้วไม่ไหลเลยนะ เกมแมวนี่ดีนะผมค่อนข้างชอบเกมแมวนะ เมื่อก่อนหรอกเมื่อก่อนอะแมวเดือดมาก ยิ่งตอนมันขึ้นเข้า free game ใช่ไหม free game แล้วมันจะไม่รีคูณอะ ถ้าไม้นี้ไม่แตกก็ไม้ต่อไปอย่างเงี้ยมันจะเก็บคูณเก็บคูณเก็บคูณไปเรื่อยๆ โอ้โคตรสุด มากๆสุดนะคูณ30คูณ40เงี้ย คูณ50คูณ60ก็มีนะถ้าดวงดีต้องบอกว่าถ้าดวงดี อยู่ที่เราจะดวงดีหรือเปล่ามาอยู่ที่ผมจะดวงดีหรือเปล่าแหละวันนี้ยังไง ขอคูณ80ไหมอยากเหนือเขาว่ะ โอ้โหมา นี่ไงคูณแบบนี้ แล้วมันก็หายนะยกเว้นถ้าเป็น free game free game มันจะไม่หาย จนกว่าจะหมด free game มันก็เริ่มนับใหม่ โอ้โห แมวคลุกเกลือ <laughs> แมวคลุกเกลือว่ะโอ้โหไม่ได้เลย เอ้ย นี่เปลี่ยนเวลาเล่นนิดหนึ่งนะไม่ใช่เปลี่ยนเวลาเล่นหรอกว่าจะเล่นเมื่อกี้ฝนมันตกแรงแรงตกโอ้โหตกก็น่ากลัว ตกแล้วฟ้าร้องด้วยไงไม่กล้าเล่นอะไรเลย กลัวฟ้าผ่ากลัวฟ้าลงบ้านโอ้โห ชิบหายตายห่าเลยจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยขอพัดต่อเรียบร้อยโอ้โหมา ไหลไหมไหลวายไปยังไงแล้วเจช่องแรกไอ้นายต้องมาแล้วโอ้โห ขอ JA มาทำไมวะ เฮ้ย129ก็ยังดี โอ้โห ในใจเองจะ free game ให้พี่ไหมไอ้หนุ่ม ในใจเองจะ free game ให้พี่ไหมในใจเองน่ะโอ้โหมายังไง10โอ้ยไม่ได้ scatter ขออีก2ตัว ไม่มีดวง ขออีก2ตัว ขออีก2ตัวโอ้โหไม่มีเลยวะ มาถึงพ่อหนุ่มมาพ่อยอดชาย ยังไงหนุ่ม ไม่ไหลไม่ไหลโอ้ยแมวเยอะจัดเลยเมื่อกี้ โอ้ยไม่ไหลให้เลยเว้ย มา เจช่อง3โอ้โหเจขยับไปช่อง4 คิวมาแล้วยังไงพัดต่อ มีไหมวายมาแล้วมีไหมพัดช่องโอ้โหมีไหมพัด พัดช่องแรก ทำไมต้องอยากได้พัดวะแต่พัดมันก็แพงอยู่แหละ แต่เอก็แพงนะตัวนี้ เอนี่แพงพอๆกับพวกนี่เลยพวกซูชิอะไรพวกนี้เลย เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ145เฉยเลย ดูไม่น่าแตกเยอะนะ145เฉยโอ้มาขอขยับเบ็ดนิดนึง เฮ้ย เอ้ยคูณไป3 บาท ปั่น5 บาทคูณ3ปั่น5 บาทแตก3 บาทเจริญชีวิต โอ้โห มา จะรอดหรือจะล่วงมาดูกัน จะรอดหรือจะล่วง เฮ้ยโอ้โหขาดแค่ช่องแรกเราก็ลุ้นอยู่คิดว่ามันไม่มาหรอกแต่มา มันต้องการอีก2 ตัวแต่มาแค่ตัวเดียวนะถ้ายังไม่ต้องมาหรอกมาให้เสียดายเล่นเฉยๆอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยมา แคปเตอร์โอ้โห ยังไงยังไงพ่อหนุ่ม ยังไงยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อยอดชาย มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าแล้วมี มีหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย สุดแถวสุดแนวแล้วคูณ6เข้าไปจังหวะนี้200โอ้โหมาอีกไวแล้วยังไงเจช่องแรก10เฮ้ย มีอีกไหม โอ้โห เฮ้ย โอ้โหซูชิ มา ไหล10ไหล10มีไหมไหล10โอ้โหไม่ได้ โอ้ scatter เฮ้ยอย่าเกลือนะหนุ่มนะ แตกบ้างไม่แตกบ้างไม่ว่าอย่าเกลือ <laughs> อย่าเกลือนะหนุ่มนะ มาแล้วไงโอ้โห มา10 รอบแรกโอ้ปั่นมากี่นาทีเนี่ย5 นาทีไหม โอ้โห ยังไม่แตกอีก เนี่ยแมวมันต้องเก็บคูณงี้ก่อนแม่ไหมมาคูณ4คูณ8เรียบร้อยไปอีก เฮ้ยคูณ10แล้วว่ะ แรกๆอ่ะเก็บคูณอ่ะดีมากเลยนะเก็บคูณสัก5 รอบแรกไง5 รอบหลังค่อยแตกเงี้ย โอ้ โหแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะหนุ่ม โอ้โห โอ้โห3 บาท โอ้เหลือจะเชื่อ ดูดิ ดูดิ ดูปั่นธรรมดายังแตกเยอะกว่าเลยโอ้โห สภาพฟรีเกมแตกครั้งเดียว3 บาท โอ้มา มาเถอะมา คูณเข้าไปพัดช่องแรกไอ้หนุ่มพัดช่องแรกไอ้หนุ่มยังไงไหลไปจังหวะนี้ยังไงมีอีกไหม10 10มาแล้ว แล้วยังไงซูชิหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยซูชิ ขอ2ช่องโอ้โห ไม่ลงช่องแรกด้วยวะสักตัวหนึ่งโอ้โห โอ้ตาย โอ้โห10นี่สภาพ ยังไงพ่อหนุ่ม มาพ่อหนุ่มมา มาพ่อหนุ่มมาพ่อหนุ่มมาโอ้โหมา มีหรือเปล่า โอ้โหซื้อแม่งไม่มาสักทีโอ้โห คุ้มไหมเนี่ยเคมา ให้มันแตกบ้าง มา6 รอบสุดท้าย เฮ้ย ถึงครึ่งไหมเนี่ย ถึงครึ่งไม่ใช่10ขอ10 10ขาดแค่ช่อง2รอบสุดท้าย โอ้โห ไม่ได้ครึ่งเลย สภาพไม่น่าซื้อเลยทำไมวะ เกินไป โอ้โห ไฟ เฮ้ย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  โอ้โห เอาดีมา เอาดีมา ผมว่าเกลืออีกเหรอผมว่าเกลืออีก ดูดิ โอ้โหดูทรงก็รู้ ดูทรงก็รู้5 รอบแล้วนะ5 รอบแล้ว5 รอบแล้ว ไหลไปดี โอ้โหซูชิ น่าจะได้ซูชิเสียดายซูชิก็ตัวแพงอยู่นะ นี่ ยังโอ้โหนึกว่าวายนึกว่า scatter เอ้ยนึกว่าวาย แล้วแมวโอ้โหถ้าจะมาขนาดนั้นมา scatter 4 ตัวเลยเรียงกันมาเลย คิดไม่ผิดเลย เท่าไหร่เนี่ย โอ้85ก็ยังดี สภาพ มา ไหลอะไรอีกไม่มี โอ้โหพ่อหนุ่ม ไอ้นายก็สุดเกิน เอ้าไอ้นายก็สุดเกินจังหวะนี้ยังไง คิวมาอย่างนี้แล้วช่องแรกขาดแค่อะไรเอ้ย เฮ้ยซูชิช่องแรกแซลมอนเรียบร้อยเข้ากรอก มีอีกไหม มีอีกไหม เฮ้ยมีอีกไหมยัง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยแล้ว10มีไหม10มีไหมจังหวะนี้คิวโอ้โหตัน พอแมวมาตอนนั้นแหละตัน มายังไงมายังไงหนุ่ม เอ้ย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  มายังไงหนุ่ม มายังไงมายังไงพ่อหนุ่ม โอ้โหเดี๋ยวพ่อหนุ่มเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อหนุ่มเดี๋ยวแล้วพัดช่องแรกยังไงโอ้โหแมวมาผิดเวลา ทำไมไม่เป็นพัดวะ โคมไฟเรียบร้อยไหลเคไหมช่องแรกไม่ไหลวะ เอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลย มีอีกไหม โอ้โห วายบทจะมาก็มาดื้อๆ โอ้โห ยังไง มีอีกหรือเปล่า ขาดอะไรโอ้โหพัดเคอู้ยเคโคตรเยอะเลย เฮ้ยสุดแถวสุดแนว30 บาทแล้วยังไงไหลอะไร ขอ10ช่องแรกนะว่างๆช่องเดียวก็ไม่ให้กัน เฮ้ย ที่จริงการซื้อผมว่ามันวัดดวงเกินไปไม่ค่อยคุ้มนะแล้วผมแบบกูปั่นไม่เข้าไงเมื่อกี้ โอ้โหหน้ามืดตามัวซื้อเฉยเลยกูอะไรวะ อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ และซื้อแล้วเกลือด้วยนะสภาพ โอ้โหซื้อไปแตกไม่คุ้มทุนสภาพไม่ถึงครึ่ง โอ้แล้วแคปเตอร์มาเยอะอะไรขนาดนั้น เฮ้ย เอาหน่อยเถอะพ่อยอดชาย เอาหน่อยเอาหน่อยเถอะพ่อยอดชายโอ้โหเอาหน่อยเถอะ สะกิดบ้าง ให้มันสะกิดบ้าง พ่อยอดชาย เจ เฮ้ยมา มีหรือเปล่าโอ้ยขอเจก็ไม่ได้เจนำไปช่องนู้น โอ้โหพ่อหนุ่ม ยังไง ต้องคิวแล้วต้องเฮ้ยขาดอีกตัวเดียวมาเอาใหม่ เอา10มาก็ได้มา10ทั้งสองช่องโอ้โหไม่ได้อีก กูใช้ดวงหมดแล้วหรือยังไง ไม่มาผมว่าไม่มา เอ้าโอ้ยเหี้ยมาเฉยโอ้โห เอ้า โอ้โหแมว สุดแถวสุดแนวเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยคูณ16เข้าไป เชี่ย หมา มีอีกไหมแมวอ่ะ มีอีกไหมแมว มีอีกไหมแมว เฮ้ย โอ้โหขี่คอกันมาว่ะ ขอแมวเยอะๆก่อนขอคูณเยอะๆก่อนโอ้โหคูณ26มา เฮ้ยพัดโอ้โหเรียบร้อยเท่าไหร่คูณ26เข้าไปจังหวะนี้500แล้วยังไงซูชิช่องโอ้โหช่อง3พัดช่องแรกก็ได้ โอ้เสียดาย700 6รอบมา มีหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่าโอ้คูณ30เข้าไป โอ้ดูซูชิ เฮ้ยโอ้เสียดาย มีอีกหรือเปล่าดู เฮ้ยรอบสุดท้ายแล้วนะขออีกสักดอกขออีกสักดอกโอ้ขออีกสักดอกยังไงไหลไหม10โอ้โหขาดช่องเดียว โอ้โหไม่ได้ โอ้โหมาขออนุญาต ไปที่ bet 10 บาทแล้วก็ ฟรีสปินเอ้ย auto spin สัก50 รอบดีกว่าถ้าหมดแล้วพอเลยดีกว่า มา ถ้าหมดแล้วพอเลย เอ้ย แม่ทำทรงมาไหลนะทำทรงมาไหลนะทำทรงมาไหลแล้ว Q ช่องแรกต้องมาเลยหนุ่ม Q ช่องแรกมาหรือเปล่าโอ้โห Q เฮ้ย ยังเฮ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยยัง มีไหม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย กี่รอบเนี่ย โอ้12 รอบ เฮ้ย เอมาโอ้โหตามนัด มีอะไรอีกหรือเปล่าโอ้โห คูณ4โอ้โหเฮ้ยมาขอแมวเยอะๆก่อน โอ้โหเดี๋ยว8 รอบแล้ว มีอีกไหมวัยรุ่น มีอีกไหมวัยรุ่นโอ้โหแมวมาเอาแมวมา แล้วโอ้โห K ก็แพงนะ K แต่ A จะแพงสุดในบรรดาพวก ตัวอักษรตัวหนังสืออะไรพวกเนี้ยที่ไม่ใช่ซูชิ มา4 รอบสุดท้ายมีอีกหรือเปล่าโอ้โหดู หมดเลยจะได้ลุ้นไหมเนี่ย ได้หรือเปล่าโอ้โหคูณ32เข้าไปจังหวะนี้480แล้วยังไง เฮ้ยยัง มีอีกไหม มีอีกหรือเปล่า โอ้ยยังโอ้โห มีอีกหรือเปล่า โอ้รอบสุดท้าย ท้ายสุด เฮ้ยยังไหลมีอะไรไหลซูชิมาตามนัดอย่างนี้300แล้วยังไง10ช่องแรกมาตามนัดอีก1 รอบโอ้โห เชี่ย เฮ้ย โอ้โห 2,400โอ้โห โคตรเดือดดูซูชิช่องแรกดิไม่มี มาเท่าไหร่35 รอบมา หมด35 รอบนี้พอ โอ้โห เฮ้ย หมาถึงพ่อหนุ่มมา มีอีกไหมโอ้โหพระเจ้าชายแคปเตอร์ หมาหนุ่ม หมาพนุ่ม มาโอ้โหมาพยศชาย20รอบ สอง มาไหล มาไหลมาไหลมาไหลมาจังหวะนี้ไหลมา เคช่อง3มีหรือเปล่าไม่มี มาวัยรุ่นโอ้โหซูชิช่องแรกแถวยาวๆโอ้โห10เฉยเลย โอ้โหมาหมดแล้ว โอ้โหซื้อก็เกลือปั่นก็เกลือพอบทจะเข้ามึงเข้าพวดเลย เกินวัยรุ่น โอ้โห พอดีกว่าทุกคน หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม